เด็กในช่วงวัยประมาณนี้8-9 ขวบอะไรอย่างเงี้ยควรจะมาเช็คฮอร์โมนถ้าเริ่มรู้สึกว่าจะเป็นสาวก่อนวัย
เออ เออ
การที่จะเป็นสาวก่อนวัยก็อย่างเช่นแบบอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องมีประจำเดือนเราก็มีตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเอ็กซเรย์กระดูกกันนะคะดูอายุกระดูกกันวายกลุ้มใจเลยมีแววว่าจะเป็นวัยรุ่นก่อนอายุก่อนวัยจ้ะ
เฮ้ยเฌอแตมตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรฮะแม่ปูเป้
เดี๋ยวนี้ขอดูก่อน
เจอแต่หน้าแม่แบบเบอร์ไปเลย
เขาเขียนขึ้นข้างบนว่าทำงานอยู่อย่ารบกวน
ฮะ หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ส่งยา
โอ้ my god
<laughs> กักตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกมาดูว่าข้างนอกเขาเป็นไงกันบ้าง
อุ้ยเดี๋ยวนี้มีหุ่นยนต์ส่งยา
รู้แล้วจะต้องเป็นหุ่นยนต์ที่แบบเสิร์ฟอาหารไง
เออ
ที่เขามีในร้านอาหารแล้วอะ
แม่ปูเป้มาร้านขายยาทำไมอะครับ
แม่มาโรงพยาบาลค่ะ
เออ
วันนี้นะคะแม่จะพาเฌอแตมมาตรวจคือเฌอแตมเขาจะเป็นสาวแล้ว
ถึงจะ9 ขวบเนี่ยเรา
9 ขวบเอง
8 ขวบ
ก็จะ
เอา8 ขวบ
และ จะเล่น Roblox ได้แต่ตอนนี้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
จะพูดเรื่องเป็นสาวเฌอแตมพูดเรื่อง Robux
คือว่าเขาเหมือนอัปเดตแล้วเซิร์ฟมันล่มเป็นมาวันหนึ่งแล้ว
ไม่ได้เล่น Roblox
ไม่ได้เล่นเกมเลย
เอามาเรื่องเป็นสาวต่อ
อ่ะก็คือว่าเหมือนช่วงเนี้ยค่ะเขาก็จะโตขึ้นใช่ไหมแล้วก็
เออ
เด็กในช่วงวัยประมาณเนี้ย8-9 ขวบอะไรอย่างเงี้ยควรจะมาเช็คฮอร์โมนถ้าเริ่มรู้สึกว่าจะเป็นสาวก่อนวัย
เออ เออ
คือมันจะมีอาการที่เป็นสาวก่อนวัยได้คือ
แล้วมันช่วยไหม
ช่วยได้คุณหมอช่วยได้การที่จะเป็นสาวก่อนวัยก็อย่างเช่นแบบอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องมีประจำเดือนเราก็มี
เออ
ซึ่งพอมีแล้วมันก็จะทำให้หยุดสูง
เออ
แล้วฉันก็จะตัวเดียวเท่านี้
ก็อาจจะแอมก็อาจจะตัวเท่านี้ตลอดไป
เออเราก็เป็นห่วงไงเพราะว่าอาจจะมีอาการหรืออาจจะมีฮอร์โมนอะไรมาก่อนวัยใช่ไหมเราก็พามาเช็คสักทีหนึ่งซึ่งเด็กๆเนี่ย8-9 ขวบเนี่ยรุ่นเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเป็นกันเยอะมากอืม
รุ่นเนี้ยค่ะ เยอะส่วนใหญ่อะเพราะว่าอาหารสมัยเนี้ยมันเริ่มมีการตัดต่อนู่นนี่นั่นมีการฉีดฮอร์โมนเร่งฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
อืม
พอเด็กกินเข้าไปมากๆมันไปกระตุ้นฮอร์โมนในร่างกายวิดีโอนี้นะถ้าเด็กๆคิดว่าเอ๊ะเราจะเป็นสาวหรือยังอะไรอย่างงี้นะสงสัยนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูด้วยนะเดี๋ยวนี้แม่จะพาไปดูว่าตรวจแล้วเป็นยังไงแล้วคุณหมอแนะนำอะไรบ้างนะเมื่อคืนนี้บอกเฌอแตมว่าจะไปหาแล้วเฌอแตมดีใจมากนะเขามีคำถามจะถามคุณหมอ
เออ
ถามว่าเมื่อไหร่จะ9 ขวบเฮ้ย แม่ก็บอกถามแม่ก็ได้
<laughs> มาอีกแล้วมาส่งยาอีกแล้ว อืม working
เขาน่าจะใส่เสื้อให้หน่อยอะ
<laughs> เกิดมาเฌอแตมก็เกิดที่โรงพยาบาลนี้จะเป็นสาวเฌอแตมก็มาหาที่นี่
ตอนเบบีเพิ่งเกิดเราก็จะไปฉีดวัคซีนกันตรงนั้นโซนนั้นพอเริ่มโตขึ้นมานิดนึงก็มาหาตรงนี้
อืม จะเป็นสาวก็มาหาตรงนี้มันมีเรื่องน่าเศร้าของเรามากเลยเรื่องเฌอแตมเนี่ย
ทำใจไม่ได้เลยอะ
ไปกินบุฟเฟ่ต์เนี่ย
คิดราคาผู้ใหญ่
จ่ายราคาผู้ใหญ่
หายใจไม่ได้เรื่องจ่ายราคาผู้ใหญ่ด้วยนะ
ทำใจไม่ได้
แล้วก็กินนิดเดียว
กิน50 บาทอะ
เออแต่จะเก็บ600อย่างเงี้ยไม่ไหวเนาะ
แล้วพี่จ่ายแบบ พ่อก็เลยไม่กินแม่ก็เลยบอกว่าต่อไปนี้แม่จะไปกินคนเดียว
แล้วแม่ก็มากินกับเชอแต่พ่อไม่ต้องกิน
เออ
เฌอแตมนั่นแหละกินน้อย
เฌอแตมนั่นแหละตัวปัญหา
โยนไงอยู่2 ตัว
อะไรอ่ะ
หุ่นยนต์ไง
เอานี่หุ่นยนต์อีกแล้วเหรอ
ใช่ไหมอะยืนพักอยู่แบบใช่ไหมอะ
เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่นี่มันเครื่องฟอกอากาศป่ะ
ไม่นั่นคือพัดลม
เขาติดแอร์
เออ
อยู่บ้านเรานี่แบบ มองตรง
เดี๋ยวมองตรงๆแป๊บนึงค่ะ 134.6 นะคะ
134เป็นไงล่ะเนี่ยเขาไม่ให้กินเกิน130อ่ะเกิน130แล้วเป็นราคาผู้ใหญ่แล้วอ่ะ
นึกว่า เกินมาต้อง4 เซนตอนเป็นเบบีอะเฌอแตมชั่งน้ำหนักบนนี้
เออเขาเอามานอนบนนี้
ก็จะอุ้มมาวาง วัดส่วนสูงบนนี้
วัดส่วนสูงมีเครื่องวัดส่วนสูงเบบี
ก็ ให้นอนแล้วก็เลื่อนว่าขาอยู่แค่ไหน
นี่ไหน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 แป๊บนึงนะ
เฌอแตมพาจี
อยู่บ้านเราวัดไม่ได้นะถ้าหนีบจักรแลอะ
อืม พี่เขาไปเอาของเบบีคนเมื่อกี้มานะ
อยู่นิ่งๆเมื่อกี้เสียบก้น
เมื่อกี้เสียบตูดมา
ไม่น่าจะไม่
ดีไม่ให้เฌอแตมอม
เขาเปลี่ยนสิ
36.3 ไม่มีไข้เดี๋ยวรอด้านหน้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ไงที่เราจะพาแตมมาดูเรื่องนี้แหละรักษาเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยซึ่งที่นี่เขาบอกว่าสำเร็จนะคะสำเร็จ 82% หากเริ่มรักษาเร็วเพิ่มความสูงในวัยผู้ใหญ่ได้ถึง14 เซนแน่เราได้ห้องแล้วเราไปรอที่หน้าห้องเบอร์12ค่ะ
ไหนว่า Roblox ไปแล้วไงเล่นอะไรเนี่ย
ก็คือเกม Toca World ค่ะ เยอะมาก
เออเนี่ยพี่ๆเขาอยากให้รีวิวเกมเนี้ยเดี๋ยวพ่อเปิดช่องให้เฌอแตมไปรีวิวโอเคไหม
ค่ะ โอเค
นี่เก้าอี้แม่ นี่เก้าอี้พ่อ
นี่เดี๋ยวจะร้องเพลงอะไรหน่อย
นี่เก้าอี้เฌอแตม <laughs>
What about me and you together
เอ อ
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเฌอแตมมีไปตรวจกันหลายคนแล้วนะตรวจฮอร์โมนนะคะก็จะมีแบบมีปกติแล้วบางคนก็อาจจะแบบเริ่มที่จะเกินจากอายุไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็จะแนะนำว่าต้องปรับเรื่องอาหารยังไงปรับเรื่องการออกกำลังกายยังไงเวลาตรวจอะค่ะเขาจะเอ็กซเรย์ดูกระดูกว่ากระดูกเนี่ยเท่าอายุจริงหรือเปล่า
อ๋อ อืม
คือถ้าเกิดจะโตเป็นสาวก่อนวัยอะกระดูกจะโตกว่าอายุจริงแต่ก็มีได้ที่เด็กบางคนอะอาจจะกระดูกอะยังไม่เท่าอายุจริงก็มี
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้คุณหมอก็น่าจะช่วยเร่งให้กระดูกเท่าอายุจริงก็จะช่วยเรื่องความสูงได้
อืม
นี่ค่ะก็
เป็นอะไร
ที่สวนแปรงฟันก็ได้นะคะ
ร้านหมอฟันเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ผมชอบปลาตัวนี้มากที่สุด พยายามจะให้อาหารปลาเปิดให้หน่อย อ้าวตัวนี้ได้กินเฉยเลย
อืม
ขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ
ขึ้นมาเยอะนี่น้ำหนักหรือว่าส่วนสูงคะคุณหมอ
ส่วนสูงค่ะน้ำหนักด้วย
อ๋อ
น้ำหนักด้วยใช่แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็จะกินขนมเก่งมากเลย
เขาบอกว่าของแถมจากโควิดทุกบ้านเป็น
ทั้ง
อืม
เพราะว่า
บ้านด้วย
<laughs> หมอมาด้วยป่ะ ที่พยายาม อันนี้คือน้ำหนักเห็นไหมเนี่ย2 ปีพอดีเลย
ค่ะที่กระโดดขึ้น
อืม
ใช่เดิมเคยเกาะอยู่ประมาณเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไทย
ไปใช่ไหมคะ
อืม
25 เนาะกระโดด
ค่ะ
อืม
ปื๊ดขึ้นมานี่เลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนสูงก็จะส่วนใหญ่พวกนี้ที่คุณหมอเคยบอกเนาะ น้ำหนักกับส่วนสูงอะค่ะ ปกติพวกนี้มันจะเขาเรียกว่ามันจะเกี่ยวข้องกัน ร่างกายเราเหมือนโรงงาน เช่น
อืม
เวลาโรงงานผลิตตุ๊กตาใช่ปะมันจะต้องมีหัว มีแขน มีขา มีเสื้อผ้า มีตัวพวกนี้เนาะถึงจะผลิตออกมาได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขามีพวกวัตถุดิบพอพวกเนี้ยมันก็จะผลิตตุ๊กตาออกมาได้เยอะร่างกายก็เหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าทานพอ ถ้าน้ำหนักตัวน้อยอย่างเงี้ย ช่วงนั้นเฌอแตมความสูงก็ขึ้นไม่เยอะ แต่พอน้ำหนักตัวขึ้นดีขึ้น
อื ม
มันก็จะดึงให้เกณฑ์ส่วนสูงขึ้น
ค่ะ
อืม
เร็วไปด้วยนะคะ ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ โควิดบางทีอยู่บ้านบางทีทานเยอะขึ้นน้ำหนักขึ้นเยอะส่วนสูงขึ้นเร็วด้วยก็จริง แต่ว่าสิ่งที่บางทีเราเป็นห่วงว่าเด็กอายุยังค่อนข้างน้อยอยู่
ค่ะ
ถ้าความสูงขึ้นเร็วจริงอาจจะต้อง เช็คร่างกายอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ทำให้ความสูงขึ้นเร็วมันเป็นแค่จากน้ำหนักขึ้นเยอะหรือเปล่า หรือว่าจริงๆคือ ต้องระวังเรื่องเข้าวัยรุ่นเร็ว เฌอแตมชอบกินไก่ไหมคะ
แต่
ชอบค่ะ
ชอบ
กินไก่อะไม่บ่อยไม่เท่าไหร่ค่ะแต่กินไข่เยอะมากค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อไข่โอเค
เป็นไรไหมครับกินไข่เยอะ
ไข่ไม่ค่อยเป็นไรค่ะ ถ้าตามที่เจอเนาะบางทีเราไปสุ่มๆตรวจบางทีมันก็จะเจอว่าเขาฝังไว้ตามตัวไก่เลยอะตัวเนื้อสัตว์ตัวส่วนใหญ่มันไม่ได้ค่อยผ่านมาที่ไข่เท่าไหร่ส่วนใหญ่คุณหมอว่าที่น่าเป็นห่วงคือตั
ค่ะ อ๋อ ไก่ใช่ไหมคะ
วเนื้อสัตว์เนาะพวกสัตว์ปีกอะเป็ดไก่ที่บางที
อ๋อ
เขากิน
เขาเลี้ยงแล้วมาขายกันเร็วๆเฌอแตมคุณหมอจะบอกว่าที่อยากให้เฝ้าระวังก็คือ2 ปีนี้ขึ้นมา เยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ปกติก่อนเข้าวัยรุ่นเนี่ยเด็กๆความสูงจะขึ้นไม่เยอะ
ค่ะ
เนาะ จะมีช่วงก่อนเข้าวัยรุ่นตรงนี้ค่ะ หลักๆคนเราฮอร์โมนการเจริญเติบโตหรือ growth hormone เนี่ยจะเป็นตัวหลักที่ทำหน้าที่
ค่ะ
ให้ความสูงเพิ่มขึ้น ปีนึงเนี่ยขึ้นสัก 5-6 เซนอย่างเก่งอะ 5-6-7 เซนประมาณนี้เนาะต่อปี
ค่ะ
อืม
หรือเทียบคร่าวๆว่าเดือนหนึ่งประมาณครึ่งเซนพอเข้าวัยรุ่นปุ๊บมันจะมีฮอร์โมนเพศออกมาอีกตัวนึงเนี่ยที่มันจะออกมาทำงานร่วมกับฮอร์โมนการเจริญเติบโตซึ่งพอมันออกมาทำงานร่วมกันปุ๊บตัว
อืม
กระดูกจะโตเร็วเลยจากขึ้น 5-6 เซนเด็กผู้หญิงเนี่ยขึ้น 8-10 เซนเลย เด็กผู้ชายบางทีขึ้นเดือนละเซนขึ้นปีหนึ่ง12
ค่ะ
เซนเลยก็มี
อืมค่ะ
อยู่ๆก็ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอีกอย่างที่สังเกตง่ายๆเวลาอยู่บ้านถ้าไปโรงเรียนรองเท้านักเรียนกระโปรงจะดูเปลี่ยนบ่อยๆบางทีแต่ก่อนเวลาถ้าไปโรงเรียนบางทีเราจะดูได้ว่าบางคนแต่ก่อนเปลี่ยนสักปีละคู่กลายเป็นแบบอุ้ยเปลี่ยนทุกเทอมเลยอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อืม
จะมีเหมือนกันก็จะเป็นตัวที่บอกว่าช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังนะว่าความสูงขึ้นเร็วผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็
ค่ะ
อืม
อีกอย่างที่สังเกตได้บางคน เทียบกับเพื่อนวัยเดียวกัน ซึ่งก็มักจะเป็นช่วงเปิดเทอมอยู่ดี หรือบางคนมีลูกพี่ลูกน้องอะไรค่ะ
ค่ะ
ตัวสูงกว่าอยู่ๆแบบขึ้นเร็วกว่าเพื่อนที่อายุเท่ากัน หรือบางทีแบบลูกพี่ลูกน้องที่วัยใกล้ๆกันอยู่ๆก็ขึ้นแซงเข้าไปอันเนี้ยก็จะเป็นอีกตัวที่ต้องสังเกตว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่อยู่ๆทำไมทำให้เราตัวโตกว่าคนอื่นอันเนี้ยก็จะต้องดูด้วยเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
นะคะ เพราะว่า8ปีกว่าเองค่อนข้างเร็ว
ใช
ป่กติเด็กๆเขาจะเริ่มเข้ากันสักประมาณ10ปีเนาะแล้วก็
อืม
ค่ะ
สิบ
ช่วงที่โตเร็วส่วนใหญ่อยู่ประมาณ2ปีอะค่ะ ส่วนใหญ่บางทีประจำเดือนจะมาสัก10 12หมายถึงถ้ามาสัก10ปีดีเลย์ไป2ปีก็จะอาจจะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่บอกเด็กทุกๆคนถ้าฮอร์โมนไม่ได้มาเร็วความสูงเขาจะเกาะเปอร์เซ็นต์ไทล์เดิมๆ สมมติเนี่ยอยู่ตรงกลาง50แล้วช่วงขึ้นเร็วก็จะขึ้นปื๊ดขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ อา
ก็จะเกาะเปอร์เซ็นต์ไทล์กลางๆขึ้นมาพอถึงช่วงนึงก็จะขึ้นช้าลงแล้วก็เบี่ยงจนจบความสูงสุดท้าย
ค่ะ
อืม
เนาะช่วงที่ขึ้นเร็วอะค่ะที่เราจะเฝ้าระวังไม่ให้มันมาเร็วเพราะว่าฮอร์โมนเพศเวลามันออกมาทำงานร่วมกับฮอร์โมนการเจริญเติบโตอะกระดูกคนเรามันจะมีช่องที่มีไว้ให้กระดูกโตที่บางที
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายชอบพูดว่าเอ้ยเนี่ยประจำเดือนมาเร็วเดี๋ยวหยุดโตเร็วเพราะกระดูกปิด
ค่ะ
อืม
พวกนี้แหละก็คือช่องกระดูกที่มีไว้โตฮอร์โมนเพศหน้าที่ของมันนอกจากจะทำงานร่วมกับฮอร์โมนการเจริญเติบโตทำให้กระดูกขึ้นปรื๊ดขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม
ช่องกระดูกที่โตได้ปกติมันจะมีช่องกระดูกพื้นที่ให้โตเนาะ
ค่ะ
มันจะค่อยๆแคบลงจนเชื่อมติดเป็นเนื้อเดียวกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมก็จะ
มันก็เลยหยุดโตซึ่งช่วงโตเร็วเนี่ยค่ะมันก็เลยมีจำกัดอยู่ประมาณเนี้ย2ปีเพราะฉะนั้น
2 ปีซึ่งมันจะเป็น8
ถ้า
ถึง 10ขวบเปล่าคะหรือ
ช่วง นี้10
10อ๋อ 10ถึง 12
ใช่ส่วนใหญ่จะประมาณ 10เนาะที่เราไม่ค่อยอยากให้มาเร็วกว่านี้เพราะว่าถ้ามาเร็วไอช่วงที่โตเร็วตรงนี้ค่ะสมมติมันกระเถิบมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ช่วงโตเร็วมันก็จะมีจำกัดเหมือนเดิมเพราะที่บอกมันถูกจำกัดด้วย
กระดูกมันต้องเชื่อมกัน
เรื่องกระดูกพื้นที่โตเร็วมันจะมีช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาถึงช่วงหนึ่งมันเบี่ยงสุดท้ายแล้วสิ่งที่ต่างคือความสูงสุดท้ายตรงนี้เนาะมัน
อืม
ค่ะ
ก็เลยต่างกัน
แล้วอย่างนี้เฌอแตมถือว่าโตเร็วไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวคุณหมอตรวจร่างกายก่อนที่บอกว่าช่วงเนี้ยเด็กยุคโควิดที่ผ่านมาจะบอกยากนิดนึงว่าความสูงที่อยู่ๆกระโดดเปอร์เซ็นต์ไทล์ขึ้นมา
อืม อืม
บางทีจะมาจากน้ำหนักก็ได้หรืออาจจะมาจากเขาเข้าวัยรุ่น
อืม อืม
หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยววันนี้ตรวจร่างกายนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
<laughs>
คุณพ่อคุณแม่สูงเท่าไหร่อะคะ
แม่
164ค่ะ
พี
แม่ตัว
่
170
เตี้ยกว่าพี่นาอีก
170
กรรมพันธุ์จริงๆเป็นส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวที่บอกทั้งหมดความสูงข้อดีคือมันมีปัจจัยอื่นมากกว่าค่าเฉลี่ย160
แต้ม160
ไม่อันนี้คือค่ากลางเฉลี่ยเนาะอยู่ประมาณนี้เปอร์เซ็นต์ไทล์เกือบเปอร์เซ็นต์ไทล์75เนี่ย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเด็กคนนึงอะค่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้คุณมาคือเขาเกาะค่อนข้างสูงอยู่เนาะค่าเฉลี่ยเขาอยู่ประมาณค่อนสูงหน่อยขอบล่างเนี่ยประมาณ
ค่ะ
152.5
คือค่าเฉลี่ยเฌอแตมค่อนข้างสูงคืออยู่ที่160แต่ว่าถ้าจะสูงได้สุดน่าจะ168อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้ก็คือค่าเขาค่อนข้างสูงคือเหมือนค่าเฉลี่ยเขาค่อนข้างสูงซึ่งถ้าเทียบกับเด็กปกติเนาะเด็กคน
อืม
ค่ะ
อื่นจะอยู่ประมาณนี้ของเขาจะกระเถิบขึ้นไป
อืม
อืมค่ะ
เออถ้าเทียบกันก็คือคนทั่วๆไปอยู่แถวๆเนี้ยของเฌอแตมจะกระโดดขึ้นมานิดนึงแต่
อืม
ค่ะ
ว่าที่คุณหมอบอกปกติเด็กคนนึงเนี่ยถึงเขาจะ ของเขาจะกระเถิบสูงกว่าเด็กปกติทั่วไปแต่ว่า
ค่ะ
ความสูงพันธุกรรมก็เป็นตัวกำหนดอย่างหนึ่งเช่นถ้าเทียบง่ายๆจมูกเหมือนพ่อปากเหมือนแม่อย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ยก็ความสูงก็เป็นพันธุกรรมอย่างหนึ่งแต่ข้อดีของความสูงคือมันมีปัจจัยอื่นๆมามีผลเยอะอย่างเช่นที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เรื่องหนึ่งก็คือ
ค่ะ
อืม
ช่วงที่เริ่มเข้าวัยรุ่นเนาะอื่นๆก็จะมีเรื่องของอาหารการกินทานนม
ค่ะ
ออกกำลังกาย
อืมค่ะ
เรื่องการนอนก็ด้วยถ้านอนหัวค่ำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรฮอร์โมนการเจริญเติบโตมันออกมาทำงานได้นานพวกเนี้ยมันก็ช่วยเหมือนกัน
คุณหมอเช็คแล้วปรากฏว่าไงครับ
ก็เดี๋ยวต้องไปเอ็กซเรย์เพิ่มค่ะ
อืม
เพราะว่า
ก็คือร่างกายของเฌอแตมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับจะเริ่มโตเป็นสาว
ใช่ ใช่ใช่
อืมก็ต้องเอ็กซเรย์เพื่อจะมาดูว่า
กระดูกความโตเจริญเติบโตของกระดูกว่าแบบตามอายุหรือเปล่าหรือว่าเกินอายุ
อืม แล้วคุณหมอจะได้พิจารณาช่วยดูต่อ
ว่ายังไงต่อดี
อืม
เนาะงั้นเดี๋ยวเฌอแตมไปถ่ายรูปนะคะไม่เจ็บอันนี้ไม่เจ็บตัว
ไปถ่ายรูป เดี๋ยวอยู่หน้ากล้องก็ยิ้มสวยๆนะลูก อืม
<laughs>
คุณหมอพูดเรื่อง growth hormone พ่อค้ำขำตอนเด็กๆเฌอแตมอ่ะพ่อบอกว่าเฌอแตมรีบนอนเดี๋ยว growth hormone มาเฌอแตมจะไม่โตนะเฌอแตมร้องไห้กลัว growth hormone
ไม่นอน
ไม่นอนกลัวกลัว growth hormone มาเพิ่งจะมารู้ตอนหลังว่าเขาเข้าใจว่าเป็น
ตอน
ghost hormone
โกที่แปลว่าผีเพิ่งมารู้ตอนโตนี่แหละมาเล่าให้ฟังว่าแบบ
<laughs> เออ
คือตอนนั้นก็งงอ่ะพอบอกว่าเดี๋ยว growth hormone จะมาแล้วรีบนอนรีบนอนอะไรเงี้ย
<laughs>
ร้องห่มร้องไห้ไม่นอนเอ้าตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเอ็กซเรย์กระดูกกันนะคะดูอายุกระดูกกันวายกลุ้มใจเลยมีแววว่าจะเป็นวัยรุ่นก่อนอายุ
ก่อนวัย
ก่อนวัยจ้ะ คุณหมอก็บอกอะนะว่าเด็กช่วงโควิดอะเด็กเยอะเลยที่เป็นอะเพื่อนเฌอแตมหลายคนเลยนะเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงตื่นเต้นไหม
มันเต้นค่ะแล้ว
เฌอแตมเอ็กซเรย์ตรงไหนมั่ง
ตรงนั้นค่ะ
ไม่ใช่ในร่างกายอะเอาอะไรไปเอ็กซเรย์
มือค่ะ
มือ
มือฝั่งนี้ด้วย
ข้าง
ข้าง ข้างซ้าย
เอ็กซเรย์เสร็จแล้วนะคะเรากลับไปคุยกับคุณหมอกัน
กระดูกมันลอยได้เหรอ
ลอยได้เลยค่ะเอ็กซเรย์เขาก็ทะลุไปให้เราเห็นกระดูกไง
ใช่มันมองเห็นคุณหมอว่าเท่าอายุจริงเลยเนาะ8 ปี
อ๋อ
10 เดือนปกติอะค่ เวลาฮอร์โมนเพศมาแล้วแต่คุณหมอว่าอันเนี้ยต้องเฝ้าระวังว่าไตมันขึ้นชัดสองข้างอาจจะต้องอาจจะทิ้งเป็นปี
ค่ะ ไม่ได้
เหมือนเดิมไม่ได้แล้วต้องเฝ้าระวังเพราะว่าโอกาสที่ความสูง เนี่ยเดี๋ยวดูช่วงสั้นๆว่าที่ผ่านมามันเว้นนานด้วยเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
ช่วงที่มันเริ่มขึ้นเร็วๆมันนานเท่าไหร่แล้วปกติที่คุณหมอบอกข้อดีของกระดูกคือไม่เจ็บตัวแค่แบบไปถ่ายรูปแชะออกมาก็คือได้ผลแต่ว่าถ้าชัดๆกว่าคือเรื่องของผลเลือดคุณหมอว่าเดี๋ยวรอบนี้อาจจะนัดสัก3
ค่ะ
เดือนถ้าเกิดว่า3
ค่ะ
เดือนเนี้ยความสูงมันยังขึ้นเดือนละเซนเดือนละเซน
ค่ะ
น่าจะต้องเช็คผลเลือดแล้วแหละที่คุณหมอบอกถ้าเราเป็นห่วงคือถ้าสมมติมันมาสักพักเนี่ยมันจะที่ตัวแรกที่เวลาจะเริ่มเห็นมันจะเห็นเป็นเม็ดตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่มันจะเห็นชัดขึ้นนะของเฌอแตมวันนี้มันไม่มีเนาะซึ่งถ้ามันเห็นเนี่ย มันจะเป็นตัวที่บอกว่าฮอร์โมนเพศมันมาแล้ว
ค่ะ
ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นแต่ว่าที่ติดใจตรงที่ว่า1คือความสูงมันก็ขึ้นเร็วส่วนหนึ่งอาจจะเป็นจากน้ำหนักที่ขึ้นด้วยก็ได้2คือมันคำได้เป็นไตๆทั้งข้างใต้บริเวณ หน้าอกจริงๆเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่อาจจะใกล้จะเข้าเร็วๆที่จะบอกอย่างหนึ่งคือปกติคนเราอะค่ะก่อนฮอร์โมนเพศจะออกมาทำงานเนี่ยมันจะมีช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงใกล้ๆเข้าวัยรุ่นปกติฮอร์โมนเพศคนเรามันจะหลั่งจากต่อมใต้สมองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะหลั่งฮอร์โมนบางอย่างออกมาก่อนแล้วก็มากระตุ้นถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็จะกระตุ้นที่สมมตินี่เป็นมดลูกนี่เป็นรังไข่
ค่ะ
รังไข่จะเป็นตัวสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ออกไป ทำให้ กระดูกโตหรือ มีลักษณะรูปร่างที่เข้าสู่วัยรุ่นวัยสาวเงี้ยค่ะแต่ว่าก่อนเข้าวัยรุ่นเนี่ยไอตัวฮอร์โมนเนี้ยมันจะไม่ได้ทำงานอะไรมันก็จะหลั่งของมันน้อยๆพอถึงช่วงใกล้ๆเข้าวัยรุ่นมันจะเริ่มหลั่งเยอะขึ้นแต่ว่าจะยังไม่ถี่ๆเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเข้าจริงๆแบบที่กระตุ้นให้สร้างอันเนี้ยได้เยอะๆเนี่ยค่ะมันก็จะหลั่งถี่ๆอย่างนี้เลย
อืม
ถ้ามันหลั่งถี่ๆแบบนี้มันถึงจะเป็นช่วงที่ความสูงหรือหน้าอกอะไรเริ่มสร้างรูปร่างเริ่มเป็นแบบเด็กเข้าวัยรุ่นเนาะช่วงเนี้ยค่ะบางคนเนี่ยมันจะอยู่แล้วแต่คนบางคนอาจจะสัก6 เดือนถึง2 ปีที่
อืม
ดีมันขึ้นขึ้นยุบยุบเพราะฉะนั้นช่วงนี้บางทีหน้าอกมันขึ้นขึ้นยุบยุบได้ช่วงที่ฮอร์โมนเริ่มขึ้นบางทีมันอาจจะขึ้นช่วงที่หายไปมันอาจจะยุบหายไปก็มี
อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ยังถือว่าปกติไหมคะ
ถ้ากระดูกยังไม่ไปไวบวกกับความสูงยังไม่ได้ทะยานเดี๋ยวเฝ้าติดตามกันตรงนี้แหละว่าเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามันเกิดเปลี่ยนมาเป็นเฟสนี้เมื่อไหร่และถ้า
ค่ะ ค่ะ
ยังค่อนข้างเร็วเร็วกว่าอายุที่ควรจะเป็นคุณหมอว่าอาจจะต้องให้การรักษา
งั้นตอนนี้เดี๋ยวอีก3เดือนก็คือมาพบคุณหมออีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วง3เดือนเนี้ยก็คือระวังเรื่องอาหาร
ใช
ควร่จะงดพวกสัตว์ปีกเลยไหมคะ
งดก็ดีถ้าอยากทานจริงๆเดี๋ยวนี้หลายยี่ห้อบางยี่ห้อมันจะมีออกมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะระบุเลยว่าเลี้ยงโดยไม่ใช้สารเร่ง
ค่ะ
ซื้อพวกนั้นมาทำเองก็ได้
ไม่ให้
กับอีกอย่างที่เริ่มมีรายงานเจอเยอะขึ้นพวกภาชนะพลาสติกอุ่น
ค่ะ
ร้อนๆอ่ะบางทีเราซื้อที่เขาอุ่นทานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าบางทีภาชนะพลาสติกทั้งหลายบางทีมันจะ มีรายงานเจอเยอะขึ้นว่าแบบมันมีสารบางอย่างที่บางทีมันไปเร่งเกี่ยวกับฮอร์โมน
อ๋อ
พวกนี้เหมือนกันเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็น้องๆนะคะที่อายุประมาณช่วงเฌอแตมนี้นะคะต้องสังเกตตัวเองให้ดีๆเลยนะว่าช่วงนี้เป็นยังไงน้ำหนักขึ้นเร็วผิดปกติหรือว่าสูงเร็วผิดปกติหรือเปล่านะคะวิดีโอนี้นะก็อยากจะชวนให้คุณพ่อคุณแม่มาดูด้วยนะคะเพื่อที่จะได้สังเกตเด็กๆนะคะถ้ามีอะไรเราจะได้แก้ไขทันนะสำหรับเฌอแตมก็อีก3 เดือนมาหาคุณหมออีกรอบค่ะวันนี้พวกเราไปกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ